เราจะเริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป น้ำมันที่เราจะใช้ผัดกระเทียมนี้ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ตัวหมูกรอบ เขาจะมีน้ำมันออกมาอีกนะคะ อันนี้เราผัดกระเทียมให้สักครู่นะคะ ไม่ต้องถึงกับว่าไหม้ เอาแค่มีหอมๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวหมูกรอบนะคะ ลงไป ไฟที่เราใช้เราจะใช้เป็นไฟแรงปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ พอดีพอดีค่ะ แล้วก็รวนให้ทั่วๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเตรียมเครื่องนะคะ ก็คือตัวพริกใส่ลงไปค่ะ รวนเข้าไปเลยนะคะ ผัดให้ทั่วๆนะคะ ให้เขามีความหอมขึ้นมาในแต่ละอย่างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะลดไฟแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะมาเตรียมใส่ตัวเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงจะมีสามอย่าง โดยเราจะเริ่มจากตัวเกลือก่อนนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลค่ะ เพื่อมาตัดรสชาตินะคะ ให้เขามีความเค็มๆ เอามีความหวานตัดนิดนึงค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ตัวพริกไทยค่ะ ให้เพิ่มความจัดจ้านนะคะ บวกกับพริกนะคะ จะได้รสชาติดีมากเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะรวนให้ทั่วนะคะ คราวนี้เราก็จะรวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนทุกอย่างเข้ากันดีลงตัว สุดท้ายก็จะตบด้วยต้นหอมซอยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันและความหอมค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะรวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาทุกอย่างลงตัวเรียบร้อย เราก็จะเตรียมจัดขึ้นเสิร์ฟนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะนำไปราดข้าว ผัดกับข้าว หรือจะผัดกับสปาเกตตี้ก็ให้รสชาติที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ